ไม่ต้องเลยของเขา
ไม่อะดีแล้ว
ของเขาจะแบก
เออดูดิ อ้าวช่วยกันร้องด้วย
แล้วทำไมไม่ร้องอ่ะ
ก็ร้องเองดิ
น้องๆช่วยกันร้องนะครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่เต้นให้
step แรก
สเต็ปตัวเองไง สเต็ปของเขาเอง
ไก่ย่าง ไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาธรรมดา ธรรมดาของพี่นะ ไก่ย่างถูกเผา
อ้าว โอ้โอ้
ไก่ย่างถูกเผา
ไม่
ไม่
ไม่เสียบ
โอ้
ไม่ไม่เสียบ
เป้าเสียบตูดซ้ายเป้าเสียบตูดขวาเป้า
เสียบตูซ้ายเสียบตูขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
นี่ไงมืออาชีพ
ธรรมดา
ดูเอาไว้
แล้วแล้วแล้วแบบที่ไม่ธรรมดาครับ
อะไรครับ
แบบที่ไม่ธรรมดา
พิเศษพิเศษ
อ่ะยังมียังมียังมี
แล้วแล้วน้องรู้ไหมว่าเขานั่งทำไม
มันเหนื่อย
มันหอบ มันหอบ
เหนื่อยแล้ว
นี่มันหอบเห็นไหมหอบหอบ
มันมันพักแป๊บหนึ่งมันหัวใจเต้นไม่ทัน
มันหอบมันหอบ
มันเหม็นน้ำมันตัวเองอยู่
มันหอบ
เลือดไม่สูบฉีด
เยี่ยมมากพี่บูเยี่ยมมาก
อันนี้เนี่ยดูดูดูมืออาชีพ
ไม่รับได้ไงอ่ะผมไม่รับได้ไง
นี่มืออาชีพต้องเต้นอย่างนี้ต้องทำให้ได้
มาครับดูจังหวะหนึ่ง
ขออีกรอบไหมขออีกรอบไหม
เคยเคยดู
<laughs>
เคยดู The Matrix ไหม
อ่าไก่ย่างเมทริก
รู้จักไหมไก่ย่าง Matrix ไหม
เคยได้ยินไหม
มันเป็นเวอร์ชันใหม่ของไก่ย่างรุ่นเก่า
เคยได้ยินไหมไก่ย่างเม็กซิก อ้าวนี่แหละ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดีดูให้ดี
อ้าวดูพร้อม
ดูไก่ย่างเมทริกเป็นแบบไหนเออ
ไก่ย่างเมทริก
ไก่ย่างเมทริกมันจะถูกยิงตายมันจะถูกยิงตายเฉียดไหล่ซ้าย
ไ
เฉียดไหล่ขวายิงไม่ทุกยิงไม่ทุกยิงไม่ทุก
ไหล่ขวา ยิงไม่โดน
นั่นล่ะ นี่คือไก่ย่างเมทริก
ออกน้ำน้ำน้ำน้
อันที่จริงไอ้เมทริกมันลงไปมากกว่านั้นไม่เยอะครับ
อ่ะน้องทำ อ่ะน้องทำอ่ะน้องก็ทำน้องก็อยากทำน้องก็อยากทำ
เอาเอาตบมือให้หน่อยเร็ว
น้องก็อยากทำ น้องก็อยากทำเอาเอาเอาแบบเอาแบบนี้นะแบบนี้
อ้าวพร้อม
อ่า
นะ
เอาเร็ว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  เอาพี่บูร้องให้หน่อยแล้วพี่บูร้องให้
ไก่ย่างเม็ด
ไก่ย่างเม
เมทริกไก่ย่างเมทริกมันจะถูกยิงตายมันจะถูกยิงตายเฉียดไหล่ซ้าย เฉียดไหล่ขวา ยิงไม่ทุกยิงไม่ทุกยิงไม่ทุก ผ่านไหมผ่านไหม
ที่จริงมันยังเมาไม่เต็มที
เออ่
แล้วเบอร์บอกว่ายังเอ็นยังเอ็นไม่เต็มที่ดี
เวลาจะปานโค้งอันตำบันเปลือตำบันนั่นแหละ
น่ะต้องดูมืออาชีพครับ
โยนนะ
เรา
มันจะลงได้ไหมอ่ะ
โลกแล้ว
เออ
โลกแล้วบู
เนียนดูมั้ง
อ่าโอเคโอเคโอเคอย่าขายเลยครับอย่าขายเลย
เออ
กองไม่ดีอยู่บ้างนี่
ครับ
เอ็นดูเออ
เอวก่อนเยอะ
อ่ะ จะเอาไม่เอาไก่ย่างตัวไหนฮะ
เขาไม่ดีเนียนละ
ตัวแรกหรือว่าตัวเมทริก
ถ้าตัวแรกต้องต้องแบบเอาแบบสุดๆนะ
ตัวแรกสาม
อ่าตัวแรกก็ต้องเต็มที่ด้วย
ต้องแบบสุดๆนะ
ถ้าไม่สุดไม่ผ่าน
ต้องต้องมีโอ้ด้วยนะโอ้
อ่ะ
ไม่ต้องออมแรง
พี่นะสามชาของพี่คือไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างนะไม่เอาไก่ย่างไก่ย่างไก่
อ่าแบบนั้นไม่เอา
ไม่ชอบ
แบบนั้นไม่เอา
แมว
มีแล้ว
เพชรใช่ไหม
อ้าวดูพี่แมว
อ่า
ไม่ไม่ต้องถอดกางเกงนะ อ้าวดูพี่แมว
ครับ
ก่อนพร้อมสามสี่ไก่ย่าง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 ถูกเผา
เออเอ้ย เออ
ไม่จะโดนไม่เจ็บ
อ้าว
เจ็บจะโดนไม่เจ็บเจ็บตัวซ้าย
อ้าว อ้าว
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
อ่าโอเค
ไม่ไม่หรอกได้มาได้มา ดีนี่เต้น
สามเวอร์ชันสามเวอร์ชันเอาแบบไหน
ไก่ย่างธรรมดากินกับส้มตำแล้วมันไม่แซ่บ มันต้องไก่ย่างสามรสอ่ะ เดี๋ยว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  รู้สึกหน้ามีปัญหาอีกคนหนึ่ง
ยังงงเหรอครับยังงง
โอเค
หรือจะเอาหรือจะเอาหรือจะเอารถที่สี่
ไหมคะไหมคะ เคไหม
เอารถที่สี่ไหม
เคนะคะ
โอเค
เอารถที่สี่ไหม
อ้าวพร้อมสามสี่ไก่ย่าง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 ถูกเผามันจะไม่เจ็บ
โอ้
มันจะไม่เจ็บ
โอ้
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
โอ้ โอ้
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
โอเค ผ่านไหมครับผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอีกเหรอ
ยังไม่มีเอ้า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 
อ๋อ เขาเสียบค่อยๆอ่ะ
เหรอลึกลึก
เออจ้า
ถ้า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 เสียแบบนั้นไก่ย่างชาววังแล้วแหละ
ไม่เหมือนรุ่นพี่
เท่าไหร่แยกสี่สี่นะคะ
สามสาม
ได้ไหมได้ไหม
สามสามสาม
สามสาม
พอไหม
สามสามสาม
อ๋อสาม
สามสามสามพอดี
พอดีเลย ต้องสามใช่ไหมคะ
อ่าโอเค
สองสาม
โอเคครับเชิญ
สามสามสาม
อ้าวพร้อมกันเลยมา